สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปติดตามชม story ใน Star Town นะผมต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้ Star Town เนี่ยกำลังเดือดเลยนะผมมี story หลายแก๊งเลยนะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชม story ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนะผม story ของDiamond Head นะผมพบกับ UC นะเขาเล่นกันที่ 15 ใบนะครับผมสำหรับ story นี้ซึ่ง story นี้มันเกิดจากการที่ทั้งสองแก๊งเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของคำพูดกันในเรื่องของงานเขาเรียกว่างานดำนะผมก็คือ loop ร้านนั่นเองนะก็เลยตกลงกันไปตกลงกันมาสภาตัดจบกันที่ 15 ใบนะผมก็เล่นกันเมื่อวานที่ผมดูนะก็เป็น fight แถวๆปั๊มน้ำมันเมืองบนนะผมเป็นจุดที่ต้องบอกเลยว่า Diamond Head ใช้ในการเล่น fight ใหญ่บ่อยมากนะเดี๋ยวพาเพื่อนไปชมในมุมมองของ Diamond Head ที่เจอกับ UZI ผมต้องบอกว่า UZI เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแก๊งที่ต้องบอกเลยนะว่าประมาทไม่ได้ เพราะว่าสมาชิกแก๊งแต่ละคนก็มีฝีมือนะไม่สามารถที่จะประมาทได้ง่ายๆหรือว่าจะเจอกับแก๊งอะไรก็แล้วแต่ Diamond Head fight นี้เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงนะในมุมมอง Diamond Head ครับผมไปเริ่มเลย
ระวังไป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  ไม่มึงฟังกูมึงจอดรวมกันตรงรถส้มกูมึงเห็นป้ามึงเห็นป้าเซนโตโน่ส้มแล้วมึงลงเล่นเลยลงเล่นเลยมึงฟังกูเซนโตโน่ส้มแล้วลงเล่นเลยมันเอาเพื่อนเราไป ไปไปไปลงเล่นเลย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  โอ้กูฟังกูนะปืนไม่ต้องเล่นหรอแก๊งกากจัดไอ้เหี้ย
ล็อกรถดิ
ไอ้เหี้ยเหม็นปากหลามไอ้คุยไอ้เหี้ยสวยจัด อะไร อะไร อะไรมึงเล่าฮะ <laughs> มานี่ดิมานี่เป็นไรเป็นไรฮะ อุ้มศพไว้เลยมึงฟังกูอุ้มศพอุ้มศพไปเลย
มึงตอแหลพี่กูเหรอ
มึงยืนทำไมทำไมมึงยืนนิ่งวะ
วายเหี้ย ไหวปะ ไหวกับปะ
มึงอุ้มศพไปเลยมึงฟังกูตะโกนบอกเพื่อนอุ้มศพไปเลยดิ
อีตอแหลมึงไหนมึงเอามาให้กู
เฮ้ยมึงตัวชุบตัวชุบด้านบนตัวชุบด้านบน
อีตอแหล
พี่ครับขอใส่สูทดำหน่อยครับพี่ พี่ครับขอใส่สูทดำหน่อยครับพี่
อุ้มอุ้มฟังกูนะค่อยๆอุ้มมันไปเลย
ไม้เอาดิไม้
ปากหลามอ่ะจนจัดเลย อีตอแหลมึงอยู่ไหนอีตอแหลของแก๊งมึงอยู่ไหน
โอ้โหไอ้เหี้ยกูนึกว่าเล่นกับเด็กป.2 ไอ้สัตว์
คืนไปจังวะ
ไหวปะหนูคืนไว้กว่านี้ไหวปะ
เอ้ยมึงชูเพื่อนมึงชูเพื่อนมึงชูเพื่อนอุ้ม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 ศพอุ้มศพอุ้มศพอุ้มศพฟังกูอุ้ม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  ชูเพื่อนชูเพื่อน
กูชูเองกูชูเองคนเนี้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกระจอกชิบหายพี่ยูเมะไอ้ไม้ ไม้เอ้ย พี่ไม้ไปไหนอะไปพี่ไม้เอาศพนี้ไป ไหนวะไหนอะไหนเพื่อน โอเคโอเคไอเคนอุ้มอุ้มโอเคสวยไอเคนชุบไปแล้วโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหนศพหมดยัง ศพครบป้าศพครบไหมศพครบไหมใครได้ศพแล้วขึ้นรถรอเลยใครได้ศพขึ้นรถรอ ใครได้ศพแล้วขึ้นรถรอเลยไอฟิกเอาตรงพื้น ขึ้นรถขึ้นรถรอขึ้นรถรอขึ้นรถรอเลย
ไวจัดเลย กูสงสาร
ไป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  ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยใครเสร็จแล้วขึ้นรถเลย ฮะอะไรนะ
จะห่อพร้อมกันไหม
ห่อมึงห่อห่อ
ไม่มีรถเหรอ
จะบอกให้นะว่ากูยังขับไปไม่ถึงเลยพวก
ใช่เหรอ ผมไม่ต้องเล่นปืนอ่ะ
เหลือกูคนเดียวเนี่ย
ไอ้สัตว์
ครับผมเป็นไงบ้างหลังจากที่ได้ดู fight คือค่อนข้างที่จะ จบเร็วสำหรับ fight นี้ก็คือเป็นไปตามคาดนะผมถึงแม้ว่าซี่เองจะมีฝีมือแต่ในเรื่องของอาวุธคือทรัพยากรแก๊งเนี่ย Diamond Head ก็สูงกว่าอยู่แล้วเรื่องของ tier อาวุธก็เยอะกว่านะผมก็สามารถเอาชนะ fight ไปได้ซึ่ง story นี้ผมมองว่าน่าจะไม่เหนือบ่ากว่าแรงในที่จะปิด UZI นะสำหรับ Diamond Head ผมมองว่ามันยังห่างกันอยู่ถึงแม้ผู้เล่นบางคนอาจจะมี skill play ที่ไม่ธรรมดาแต่ผมมองในภาพรวมผมว่า story นี้น่าจะเป็นฝั่ง Diamond Head ที่จะเอาชนะไปได้นะผมแต่ว่าถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง story นี้ให้เพื่อนได้ฟังในคลิปถัดไปนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ